นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มีอะไรมันพังไป เชิญเอามาที่เราหนักเบาเราซ่อมได้
มาแล้วครับมาแล้ว หน่วยรถบริการนอกสถานที่มาแล้วคร
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ับรับซ่อมรับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดมาแล้วครับ รับซ่อมและรับซื้อทีวี ตู้เย็น ตู้แช่ เครื่องซักผ้า พัดลม หม้อหุงข้าว เครื่องเสียง ไมโครเวฟ เครื่องทำน้ำอุ่น และอื่นอีกมากมาย พร้อมรับติดตั้งจานดาวเทียมรับติดตั้งกล้องวงจรปิดรับติดตั้งแอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
ย้าย ล้าง ซ่อม จบในที่เดียว พร้อมรับประกันหลังการซ่อม สอบถามเพิ่มเติม โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หกสี่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
สองเก้าเจ็ดสอง
ดอทคอม
และ ศูนย์ เก้า หก เก้า สอง สี่ หก สาม เจ็ด ห้า
มาก่อน มาด่วน